เพราะว่าไปรษณีย์หนุ่มสุดหล่อที่เขาบุกมาถึงถิ่นเนี่ย
ต้องไปดูหน่อยแล้วกันนะว่าคนนี้เป็นใครนะครับพร้อมๆกับหนุ่มที่จีจ้าบ่นคิดถึงคิดถึงครับ
แซ่บ ใช่
เมามอย ซอย 9 หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
นางเอกนักบู๊ลูกหนึ่งจีจ้าออกปากคิดถึงน้องเจเดตลูกชายวัยขวบ2 เดือนฝุดๆหลังต้องแยกบ้านจากลูกน้อยมาอยู่คอนโดตามลำพังเพราะหวั่นว่าลูกชายจะติดไข้หวัดใหญ่จากเธอนั่นเองตอนนี้เลยต้องอาศัยวิธีคุยกันผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กเท่านั้นชาวซอยเก้าก็ขอให้หายไวๆจะได้กลับไปกอดลูกให้ชื่นใจได้สักทีนะคะ
เป็นกำลังใจนะ
ทำเอาชาวซอยเก้าโต๊ะกระจายเมื่อมีบุรุษไปรษณีย์มาดแมน and handsome ปรากฏกายเข้ามาส่งพัสดุ แต่พอถอดหมวกออกเท่านั้นแหละถึงได้รู้ว่าเป็นด็อกเตอร์นาวินต้านั่นเอง แต่งานนี้หนุ่มต้าเขาไม่ได้มารับจ็อบใหม่แต่อย่างใดแค่มาบอกข่าวว่าไปรษณีย์ไทยน่ะนอกจากจะปรับโฉมยูนิฟอร์มให้หล่อเท่แล้ว ยังส่งไวทันใจรวดเร็วถึงหน้าบ้านอีกด้วยค่ะ
จ้าป่ะ
ส่วนรายการเขย่ง 9 กระโดดคืนนี้จะพาไปคุยกับหนุ่มนักล่าฝันเต๋าเศรษฐพงศ์ที่มุ่งมั่นล่าฝันจนมีชื่อเสียงเป็นขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ รวมทั้งยังพาไปเจาะลึกกันแบบสุดติ่ง ถึงสนามแบดมินตันกับฮีโร่สาวน้อยแชมป์โลกน้องเมรัชนก ที่ประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้ไม่ใช่โชคช่วย แต่เป็นเพราะใจสู้ล้วนๆรอชมได้ 5 ทุ่มครึ่งคืนนี้ที่โมเดิร์นไนน์ทีวีจ้า
เอาอีก เอาอีก
ช่วงหน้าเนี่ยยังมีข่าวให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันอีกเพียบนะ แต่ก่อนปิดเบรกนี้เราขอยินดีกับคุณพ่อป้ายแดงนะ
ครับ
บอลวิทยวัฒน์ค่ะ เช้าตรู่วันนี้เวลา 6 โมงเช้าภรรยาของบอลนะคะ ก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวแล้วนะคะ ที่โรงพยาบาลวิภาวดีค่ะ ตั้งชื่อให้ว่าน้องโนเบล
ซึ่งก็หมายถึงรางวัลโนเบลนั่นเองนะครับเพราะว่าถือว่าลูกสาวเป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่ของชีวิตครับแต่บังเอิญว่าน้องโนเบลคลอดก่อนกำหนด2สัปดาห์ก็เลยต้องเข้าตู้อบ4ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
100% แต่โดยรวมแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้งกับคุณพ่อและคุณแม่ป้ายแดงนะคะ
ครับ
ส่วนตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวนะ ช่วงหน้ายังมีข่าวรอคุณอยู่เพียบค่ะ
ถ้าชอบอายไลเนอร์เนื้อ matte มินเลือกเนื้อ matte จริงที่พิสูจน์ได้